โอเคครับ อี พี ที่สิบสี่นะครับ ต่อเนื่องกันอย่างรัวๆนะครับ พี่เอกโค้ชพ่อโค้ชแม่นะครับ มาพบกับทุกคนนะครับ ในพอดแคสต์ อี พี ที่สิบสี่นะครับ อี พี ที่สิบสี่ เมื่อกี้ต่อเนื่องจาก สิบสาม เลยนะครับ เมื่อกี้เราคุยกับใครครับ คุยกับคุณแม่ จากจังหวัด อุดร นะครับ มาดูสิครับว่าท่านนี้อีกหนึ่งท่านที่พี่เอกจะติดต่อไปพูดคุยนะครับ จะมาจากที่ไหนนะครับ
ครับพ่อเอก
สวัสดีครับ โอ้พ่อนกครับ
ครับครับครับผม
เสียงกระตือรือร้นสุดๆ อยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ยุ่งมากใช่ไหมครับ คุยได้ใช่ไหมครับ
อ๋อคุยได้อยู่พอดีมาส่งพ่อที่ที่บ้าน
ที่จังหวัด
ก็เนี่ยกำลังถึง เอ่อสุรินทร์
สุมาส่งพ่อที่สุรินทร์ แต่พ่อนกเป็นคน
ใช่ใช่ใช่ เอ่อผมพ่อของคุณหมอเอ่อของคุณแม่แสงรุ้งไง
อ๋อแม่นุช
ใช่พ่อของคุณแม่โน้ตพ่อแม่ของคุณนุช
อืม อย่างนั้นคุยได้ไม่นาน คุยได้แค่สิบนาที
ได้ได้ได้อยู่คุยได้คุยได้เนี่ยกำลังจะมาส่งแกก็ผมก็จะต้องก็เลยกลับเลยเพราะว่า
แล้วแล้วส่งเขายังส่งเขายังครับ ส่งเขายัง
เนี่ยเนี่ยกำลังจะถึงบ้านเลยอีกหนึ่งร้อยเมตร
อ๋อ อย่างนั้นให้
<laughs> มีอะไรด่วนหรือเปล่ามีอะไรด่วนหรือเปล่า
ไม่ไม่ให้ส่งให้เสร็จก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้อีกประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีก็ได้พ่อพ่อเอก
ได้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 โอเคโอเคนั้นนั้นเดี๋ยวผมโทรไปอีกสิบนาทีนะ
อ่าได้ได้โอเคครับผม ได้ได้ครับผมได้ครับผมครับครับครับ
โอเคครับ โอเคครับ พ่อนกแม่นุชแล้วก็น้องแสงรุ้งนะครับ พี่เอกเจอพ่อนกนี่นะครับ แล้วก็มีความคุ้นเคยกัน มากที่สุดก็จะเป็นตอนช่วงที่ไปแข่ง Toyota Final ไม่ใช่ Toyota ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี สนาม ที่สามนะครับ สนามที่หนึ่งที่เซ็นทรัล เวสเกต สนามที่สองเออสนามที่หนึ่งที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ สนามที่สองที่เซ็นทรัลเวสเกต นะครับ สนามที่สามนี่ครับที่ เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี แล้วก็สนามที่สี่นี่ก็จะเป็นเซ็นทรัลโคราช แล้วก็กลับมาสนามสุดท้าย final ที่เซ็นทรัล แจ้งวัฒนะอีกรอบหนึ่ง ที่บอกสนิทสนมกันเป็นพิเศษเพราะว่าในแมตช์ Toyota Youth Super Series เนี่ยปีนี้สำหรับพี่เอกเองนะครับคนพ่อคนแม่หลายๆคนเนี่ยที่ไปเนี่ยอาจจะเป็นปีแรกนะครับ แต่สำหรับของเราเนี่ยปีนี้เป็นปีที่สามของ Toyota Youth Super Series ปีที่หนึ่งนะครับเป็นปีที่สนุกสนุกขำๆนะครับ แต่ก็หลุดไปถึงรอบ final ได้ไป ซีตัสไปเป็นหญิงคู่กับน้อง